วดหน้ากันค่ะ วันนี้จะใช้ตัว Energy Lifting Serum นะคะของ Single Mom นะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการยกกระชับลดริ้วรอยแล้วก็ลดฝ้ากระจุดด่างดำด้วยนะคะ นะคะตัวนี้ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะขวดสวยมากเลยเห็นไหมคะวิธีใช้นะคะก็ใช้แค่ 5 จุดนะคะทั่วหน้านะ ทาคอด้วยนะ ลงเซรั่มให้ทั่วหน้านะคะ ก่อนที่จะทำการนวดทุกครั้งตรงนี้รอบดวงตาได้ด้วยนะ เริ่มต้นจากหน้าผากนะคะ ให้ทำมือแบบนี้นะคะ ให้เอาฝ่ามือนวดหน้าผากนะคะลากขึ้นอย่างนี้นะคะ ลากขึ้นนะคะ ทำ5 วินาทีนะคะแล้วก็ ทำมือแบบนี้นะคะแล้วก็ลากทำแบบนี้จะลดริ้วรอยบริเวณหน้าผากนะทำให้เราหน้าผากเรียบเนียนสวยงามนะ พอเรานวดหน้าผากเสร็จให้เรามานวดตรงบริเวณดวงตาให้ใช้นิ้วที่เราแบบไม่ต้องหนักมากก็ได้เอานิ้วลากนะคะลากบริเวณรอบดวงตานะเบามือนิดนึงนะคะรอบดวงตานะ ลากขึ้นอย่างนี้นะคะรอบดวงตานะ แล้วก็มาบริเวณร่องแก้มนะบริเวณนี้นะเราจะใช้กัวซาช่วยก็ได้นะคะวันนี้ใช้เป็นกัวซาสเตนเลสนะลากขึ้นอย่างนี้นะคะ ใครไม่มีกัวซาก็ใช้มือได้นะคะ แต่ถ้าใช้กัวซามันจะถนัดเพราะว่ามันจะลงตรงร่องแก้มพอดีนะคะลากขึ้นนะแล้วก็มาตรงมุมปากนะคะมุมปากอาจจะใช้กัวซาก็ได้นะคะ เวลาใช้กัวซาให้วางกัวซา45 องศานะแล้วก็ลากขึ้นนะคะแล้วมาบริเวณคางนะให้เราใช้มือเป็นตะขอแบบนี้ได้ลากขึ้นอย่างนี้นะคะ ทำอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็บริเวณคอนะคะจะใช้กัวซาก็ได้นะ จะใช้มือก็ได้นะคะใช้มือลากขึ้นอย่างนี้นะคะ